ปั๊มน้ำนะคะ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำของรถ Mazda นะคะ Mazda 1300 1400นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะรีวิวกัน เป็นของ GMB ค่ะ GMB Japan นะคะตัวนี้ ในกล่องเขาก็จะมี ปะเก็นนะคะ ปะเก็นปั๊มน้ำ ตัวปั๊มน้ำนะคะ Number ของ ปั๊มน้ำนะคะ GWMZ นะคะ 03A โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย ตรงนี้นะคะวัดแบบนี้จับแบบนี้นะคะกึ่งกลาง 23.5 มิลนะคะ แล้วก็ 61 มิลค่ะ ดูน็อตนะคะ ระยะห่างอยู่ที่ 37.5 มิลค่ะ ตามนี้เลยนะคะ GMB Japan Mazda 1300 1400ค่ะ